คุยกันหน่อยนี่เริ่มต้นเป็นยังไงวันนี้วันนี้เริ่มต้นเช้าเช้าเป็นยังไง
อ่า ครับผมวันนี้นะฮะเป็นวันดีมากๆนะครับผมจะมาเปิดร้านชานมสาขาแรกของผมนะฮะ
ครับ ของผม
ของผมครับ
ฟังไม่ผิดครับเป็นพรีเซนเตอร์เป็นเจ้าของด้วย
ถูกต้อง
เอางี้ผมรู้จักไมค์มาพอสมควรทำงานให้ไมค์เอาเงินไมค์มาพอสมควร ส่วนใหญ่เราจะไป meet and greet
ครับผม
ถ้าจะไปเรื่องของเป็นดาราวันนี้น้องชายโทรมาหาบอกว่าพี่ตี
อ่ะ
ผมมีเรื่องจะบอกน่ะ มีเรื่องของความคิดใหม่ๆขึ้น
ครับผม
นั่นคือการกำเนิดธุรกิจใหม่วันนี้ ธุรกิจชานมนี่เป็นเจ้าของแล้ว
ถูกต้อง นะฮะต้องบอกว่าผมชอบชานมมาตั้งแต่เด็กๆนะฮะ
ครับ ครับ
คือตอนเด็กๆเนี่ยจำได้เลยว่าชอบขอให้คุณแม่
เออ
พาไปหน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งไปซื้อชานมครับ
อ่า
ตั้งแต่ยุคที่มันเป็นชานมไข่มุกเม็ดใหญ่ๆอ่ะ
อ่า
แล้วก็แก้วยาว
เม็ดเบิ่มเบิ่มเบิ่ม
ข้างหลังทันกันไหมครับทางนั้น ไม่
กรุณาทันด้วยนะครับ
น่าจะทันนะนะครับแล้วก็
ที่จะมีเครื่องซีลฝาป่ะ
ถูกต้องชอบไปยืนดูเขาอ่า
ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บจะขโมยเครื่องกลับบ้าน
ก็อยากอยู่แต่มันหนัก
เนี่ยไม่ใช่ คือตั้งแต่ยุคนั้นเลย
ครับ ใช่แล้วก็ชอบมาถึงทุกวันนี้
ครับ
นะครับ อ่า
อาชอบเสร็จปุ๊บเห็นบอกว่า เป็นคนที่สงสัยเห็นคุณเราสงสัยยังไง
ใช่ จริงๆด้วยความที่เราชอบต่อเนื่องมานะครับแต่ในขณะเดียวกันเราก็เป็นคนที่รักสุขภาพมาก
ครับ อืม
เราก็เลยอยากรู้ว่าไอ้สิ่งที่เราทานลงไปทุกวันเนี่ย
กินกินเข้าไปเนี่ยอะไรกันเนี่ย
อ่ามันมีอะไรบ้างขั้นตอนการทำมันเป็นยังไง
ครับ อืม
เราก็เลยเอาตัวเข้าไปศึกษา
คืออยู่ๆก็อยากจะรู้เฉยๆอ๋อกินบ่อยชอบ
ถูกต้องเพราะว่าเรากินมันทุกวันไง ครับผม
อ่ะยังไงครับเป็นไงเจอผลเป็นไงบ้าง
ก็ก็ไปดูมันสุดท้ายเรากินมันตั้งแต่ราคาแพงสุดถูกสุดเกือบทุกแบรนด์ทั้งประเทศไทยเราไปเกาหลีไปญี่ปุ่นไปไต้หวันคือเรากินหมดเลย
เออ โหเยอะเลย
จนเราจับจุดได้ว่าความอร่อยของชานมเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
ครับ
นะครับมันมีกลิ่นหอมๆของชา
อ่านี่สำคัญมาก
แล้วก็ความมันของนม เรากินมาเยอะมาก
ครับ
คือบางแบรนด์เนี่ยโอ้โหกลิ่นชาหอมมากเลยแต่ว่าขาดความมันของนม
เออ อ่า
บางยี่ห้อเนี่ยกลิ่นนมหอมมาก
ครับ
แต่ว่าแทบไม่ได้กลิ่นชาเลย
อ๋อมันกลบกันนะ
อ่า ถูกต้อง
เพราะกินนมค่อนข้างแรงนะครับถ้าชาไม่ดีจริงปุ๊บก็ก็หายหมดจากกลายเป็นน้ำหวาน
ครับ ถูกต้องฮะ เราก็เลยอยากจับสองสิ่งนี้มาอยู่ด้วยกัน
อ๋อนี่เป็นความคิดริเริ่ม
ครับผม
คืออยากทำให้มันอร่อยดีสุขภาพเพราะว่าเรากินบ่อย
ใช่ครับ ถูกต้อง
ว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ครับ
แสดงว่าทำเองเป็นแหละ
ทุกขั้นตอน ผมอยู่ตั้งแต่เริ่มทำธุรกิจเลย ทำยังไงใช้วัตถุดิบใช้ชาอะไร
เฮ้ย
ใช้ไข่มุกอะไร
เฮ้ย
ขั้นตอนการทำ
เฮ้ย
แน่นอน
จังหวะถึงโป๊ะมาก ไม่มีอะไรจะพิสูจน์ได้มากกว่าการพิสูจน์โดยเห็นด้วยตาครับวันนี้เราจะโชว์เขาบอกว่าที่นี่มีเมนู signature ด้วย
ถูกต้อง
นั่นคือ
เดี๋ยวก่อนนะเมนูนี้เป็นเมนูที่เราคิดเองนะครับเป็นสูตรที่เรากว่าจะได้เรียกได้ว่ายากลำบากมากเป็นที่แรกแล้วก็ที่เดียวในประเทศไทยนะฮะ
ครับ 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 ครับ
นั่นก็คือชานมข้าวโพดครับ
ชานมข้าวโพดกรุณาใส่เอฟเฟกต์ให้ผม
ใครเปิดเอ็กโควะ
<laughs> คิดใส่เองอ่ะขออุปกรณ์หน่อยขออุปกรณ์หน่อย
มา
มันเห็นอย่างเดียวไม่ได้ต้องทำนี่
เดี๋ยวเขาไม่เชื่อใช่ไหม
เป็นไงเราอลังการเราใช้โต๊ะใหญ่ไว้ก่อนได้เปรียบ
อ่า
ไม้จะขึ้นไปบน
ถูกต้องผมจะขึ้นไปยืนชงนะ
พอก่อนเราก็จะเห็นเห็นเอานี่คร่าวๆนะคร่าวๆนะ
ครับผม
เดี๋ยวมาดูว่าทำยังไงนะฮะ
จริงๆง่ายมากแต่จะบอกว่าที่เราใช้ข้าวโพดเพราะว่าหนึ่งเลย
ครับ ตัวเองกินอะไรเข้าไปก็เลยไปพัฒนาสูตรนี้ด้วยตัวเองด้วยจนกระทั่งเกิดเมนูนี้ใช้เวลานานแค่ไหนไหม
โอ้โหต้องบอกว่าตอนที่ทำสูตรชานมเนี่ยเราพูดถึงทุกสูตรเลยนะ
อ่า
คือเราทำกันวันหนึ่งเนี่ยหกสิบถึงแปดสิบแก้วต่อวันแล้วเราไม่ได้ทำวันเดียวใช่เราทำมันเกือบทุกวันจนกว่าเราจะได้สูตรคือกว่าจะได้ครบทุกสูตรเนี่ยบอกได้หมดไปหลายร้อยแก้ว
ทำ โอ้ยตายแล้ว
อ่า
ไม่ใช่แล้ว
ครับ
มันไม่มีพุง <laughs> กินเยอะมากเอาออกกำลังกายด้วยเออ
เราออกกำลังกายไปด้วยถูกต้อง และชานมสูตรนี้จะบอกว่า
ครับ
คือพูดจริงๆนะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้ลองนะตั้งแต่ก่อนที่เราเปิดร้านเนี่ยเราได้ให้คนเข้ามาลองชิมดู
ครับ
จนเราเปิดร้านเนี่ยทุกคนบอกว่าอร่อย
โอ้โห
ข้างๆเคยทานไหมครับ
แหม
แซ่บบ่เปิดไม่บอกนะ
แหม อ๋อแซ่บมีนะแซ่บค่ะทำไมต้องใส่ตัว
จริงๆข้าวโพดก็แล้วแต่บางคนชอบเอาไว้ข้างบนหรือไว้ข้างล่างก็ได้นะครับแต่วันนี้เราเอาไว้ข้างล่าง
ครับ คือแล้วแต่เอา top up ไว้ข้างบนแล้วก็แกก็ไปเขย่าให้มันลงข้างล่างเองบันทึกเอาไว้ครับนานๆทีจะเห็นหล่อๆอย่างนี้มาชงชาให้กินกินตอนนี้ฟินไปได้เลยครับโอ้ยอะไรอ่ะครับอ๋อน้ำนมข้าวโพดด้วยเพิ่มเข้าไปอีกเออซึ่งอยากจะบอกเรื่องความหวงความหวานนี่เราทำแบบกลางๆเอาไว้เลยนะครับเอาละเอาละแต่อยากจะบอกอีกครั้งนะครับเราจะอุบเอาไว้นะว่าเราผสมอะไรไว้บ้างนะครับเพราะว่าไม่งั้นเขาไม่เรียก signature นะครับงั้นแกก็ไปกินที่บ้านนะฮะ
จริงๆมันแล้วแต่คนชอบ
ครับ
บางคนก็ผสมอย่างนี้แต่ผมชอบทานแบบนี้เดี๋ยวผมให้ทุกคนได้ลองทานดู
ครับ เอ้ยไอ้คนคนไหมฮะมีเครื่องซีลไหมหรือเขย่าได้ครับมีหลอดดีกว่าขอหลอดขอหลอดขอหลอด
อ่า คุณยิ่งเป็นไง
ไอ้รสสัมผัสนั้น <laughs> ทำไมเสียงหอน ปรับใหม่ด้วย เออมันแปลกจริงๆมันแปลกตรงที่
ครับผม
คือธรรมดาเรากินชานมแล้วมันจะเข้าไปแล้วเพื่อจะเคี้ยวเคี้ยวหมึกๆอ่ะ
อืม
แต่นี่เราเหมือนแบบ ได้ความเป็นธัญพืชอ่ะ
ครับ
ผมเชื่อว่า คุณน่าจะชอบเลยล่ะใครที่ชอบข้าวโพดอยู่แล้วอ่ะสมมติใครที่ชอบข้าวโพดอยู่แล้วนะ ไม่มีคำตอบอื่นเลยอ่ะ ผมว่ามันอร่อยอร่อยมากเลยทีเดียวซึ่ง เก็บเอาไว้ อย่าเอาไปให้ใครนะ อย่าขโมย เดี๋ยวพ่อเลียรวบรอบแก้ว เฮ้ยอร่อยมากจริงใครยังไม่ได้ลองมีไหมฮะ ลองแล้วอร่อยไหม เขาถึงเป็น signature
ถูกต้องมาถึงเป็น Bong Cha signature นะฮะ
โอ้โห นี่คือเรื่องราวที่นี่แค่เปิดตัวให้ลองชิมซึ่งเปิดแบบอลังการนะคือผมเชื่อว่า มันเป็นเรื่องราวที่ดีอย่างหนึ่งคือสำหรับแบรนด์ชานมถ้าคุณจะทำแบรนด์ชานมเนาะ
ครับผม
ออกมาไข่มุกก็ทั่วประเทศอ่ะ
มันก็เหมือนกันหมดอ่ะ
ใช่ปะ
ครับ
ถ้าออกมาปุ๊บเฮ้ยเรามีชานมข้าวโพด จำไว้ถ้าหลังจากนี้มีชานมข้าวโพดที่ไหน ก๊อปปี้เรานะจ๊ะ เข้าใจไหมฮะเรามาอันดับหนึ่งเนาะ
ถูกต้องที่แรกที่เดียว
อ่ะเดี๋ยวเก็บตรงนี้ไปก่อนแน่นอนครับวันนี้เรามาเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดตัวเนาะแล้วก็อยากจะสร้างความมั่นใจและทำความรู้จัก
ครับผม
แต่ว่าความรู้จักกับ Bong Cha มากขึ้นเพราะว่าเห็นบอกว่าธุรกิจนี้เริ่มต้นประมาณเดือนเดียว
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามีการเจริญเติบโตที่น่าตกใจมากๆเดี๋ยวจะมาคุยกันเกี่ยวเรื่องนั้นนะครับแต่ก่อนอื่น ผมเชื่อแน่ๆแหละว่าทุกคนที่เข้ามาถึงปุ๊บ เห็นไหม เพราะว่าเป็นเจ้าของด้วยเนาะแล้วก็ เชื่อในเรื่องของความตั้งใจทำไมอ่ะคุณอยากจะจับจริงๆนะเอาจริงคุณอยากจะจับผลิตภัณฑ์อะไรก็ได้เลยอ่ะ ทำไมถึงเลือกชานม
คืออย่างที่บอกว่ามันเริ่มจากความชอบก่อนเราชอบมาตั้งแต่เด็กๆนะครับชอบมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยแล้วเมื่อต้นปีที่แล้วผมได้เริ่มต้นทำธุรกิจแล้วก็มีหุ้นส่วนอย่างเนี้ยฮะ
อ่า ครับ ครับ
อ่าแล้วทุกครั้งที่เราประชุมกันเนี่ยเราก็จะสั่งชานมไข่มุกมากิน
อ๋อก็ชอบอยู่แล้วก็อวยฝั่งตัวเองเลย
อ่า ถูกต้องเราก็เลยค้นพบว่าพวกเราทุกคนเนี่ยมาในแนวเดียวกันก็เลยเริ่มคุยกันว่าเราอยากจะทำแบรนด์ชานมไข่มุกที่มันมีคุณภาพ
อ๋อ อ่า
ครับผม
ติ้งไอเดียมาเลยเพราะว่ารู้ความสงสัยแล้วด้วยใช่ไหม
ถูกต้องนะ
ใช่ไหมคุณมีข้อมูล คุณมีข้อมูลหลักมาแล้วแหละเพราะคุณ
ครับ
research ตัวเองมาแล้วถูกปะ โอ้ได้กำไรมากเลยนะเหมือนกับสิ่งที่เราสงสัยแล้วก็ตั้งใจที่อยากจะรู้เนี่ยกลายไปเป็นประโยชน์ในอนาคต ธุรกิจชานมเป็นยังไงในความคิดของคุณ
ธุรกิจชานมของผมเนี่ยผมว่า คือตั้งแต่เราจำความได้นะ
ครับ
เราก็เห็นชานมแล้ว
จ้ะ
ตลาดชานมเนี่ยมันอยู่กับคนไทยมานานมาก นะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเห็นแต่เด็กถ้าพูดถึงชานมเราเห็นแต่เด็กถือแก้วชานม
เออจริง เออ เออ
เดี๋ยวนี้ชานมมันเข้าไปอยู่ในทุกกลุ่มคน
คือมันมีหลายเลนจ์มากใช่
ทุกกลุ่มอาชีพใช่ทุกกลุ่มอายุทุกเพศด้วย
ครับ
แน่นอน ธุรกิจชานมมันเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องเราเลยมองเห็นโอกาสของธุรกิจนี้นะครับแล้วก็ คนที่อยากตัดสินใจทำธุรกิจนี่คือโอกาสในการตัดสินใจมาทำธุรกิจที่ลงทุนน้อย
อืม ครับ
แต่ได้กำไรดี
โอ้เดี๋ยวเราลงรายละเอียดเนาะอันนี้คือต้นกำเนิดของความคิดที่จะทำชานมคือชอบ
ครับผม
อันนี้เหมือนหลายๆคนรู้แหละว่าถ้าเราเราชอบอะไรแล้วเราพัฒนาจากสิ่งที่เราชอบเราทำแล้วเรามีความสุขนี่เอามีซับซ้
ไม่ใช่สมุนไพรนะฮะ
มันไม่ใช่แบบนั้น โอ้ตายแล้ว
อ่า
บองชา
บองชาแต่
มันแยกมันยังไง
ก็อย่างที่บอกว่าเราพอเราเริ่มต้นทำกัน
ครับ
เราได้สูตรที่มันอร่อยแล้วนะครับและทีนี้ก็มีเพื่อนที่เป็น
อืม
partner อีกธุรกิจหนึ่งอีกธุรกิจหนึ่งที่เป็นชาวกัมพูชาเขาก็บินมาเยี่ยมเยียนเราแล้วเขามีโอกาสได้มาชิมชาของเรา
อ่า ออกกำลังทำกันอยู่เลย
กำลังทำกันอยู่เลยเขาก็ลองชิมทีนี้เขาก็ชอบมาก
อืม อ่า
เขาอยากได้ไปเปิดที่กัมพูชา
เฮ้ย ยังไม่เริ่มจะขยายไปกัมพูชาเลยนะนี่ยังไม่เริ่มนะ
ยังไม่เริ่มทำเลยใช่ครับ อ่า
จะไปขายกัมพูชาด้วยแล้วยังไงจ๊ะ
ครับ ทีนี้ก็เลยมาคิดชื่อกันว่าเราจะเอาชื่ออะไรกันดี
เออ
นะครับจนได้คำว่าบองนะครับ
บองภาษา
ภาษากัมพูชาแปลว่าพี่ชาย
โอ้
อ่า
คนกัมพูชาเหรอ อ๋อ
เอาป้าเอาป้าพี่ชายและในขณะเดียวกันมันพ้องเสียงกับภาษาฝรั่งเศส
ครับ ครับ บองชู
ใช่มันก็เลยกลายเป็นชาดีๆของพี่ไม้
เออ
ดูมีความหมายนะ ผมกำลังจะทดลองนะครับ
โอ้ยเวอร์วังไปดี จริงๆแล้วผมบอกเลยนะนอกจากเรื่องของสูตรอะ ชื่อโคตรยากเลยนะ คุณจะตั้งอะแล้วแล้วเห็นพ้องด้วยกันไหม
โอเห็นพ้องต้องกันเลย
คือชอบชื่อนี้
ครับผม
เลยเป็น อะไรนะอีกทีนะชา
ครับ
ดีๆของ
ของพี่ไม้ อ่า
คุณไม่ต้องทำตาเชื่อมใส่ผม เป็นชาของพี่ไม้ นี่คือเรื่องของต้นกำเนิดชาดีๆของพี่ไม้แน่นอนแล้วว่าทุกคนมีส่วนร่วมในธุรกิจ
เนี่ยเราได้การสนับสนุนจาก partner นะคะที่เป็นในเขาเรียกว่าระดับมืออาชีพเลยแหละเกี่ยวกับทางเรื่องของวัตถุดิบในการทำชานมไข่มุกนะคะ
อืม ครับ อืม
แล้ววัตถุดิบต่างๆเนี่ยก็ถูกส่งขายออกไปยังทั่วทุกมุมโลก
โอ้
นะคะใช่
คือ partner แข็งแรง
ใช่แข็งแรงมากค่ะซึ่งมันก็เลยเป็นตัวการันตีว่าวัตถุดิบเราเนี่ยเป็นวัตถุดิบที่ดีและก็มีคุณภาพแน่นอนค่ะ
อืม เขามีปัญหาแน่ถ้าคุณทำแฟรนไชส์แล้ววันหนึ่งวัตถุดิบขาด หรือไม่
ใช่ค่ะค่ะแล้วก็มา ที่ข้อสามนะคะข้อสามก็เป็นเรื่องของราคา
ครับ อ่า
ค่ะเราก็วางกลยุทธ์เนี่ยที่เกี่ยวกับด้านราคาเนี่ยที่เหมาะสมกับการตลาดนะคะ
ครับ
หมายถึงว่าเราคำนึงถึงสองส่วนก็ส่วนของผู้บริโภคเองแล้วก็ส่วนของแฟรนไชส์ซีค่ะ
อ่ะคือคนซื้อ ตัดสินใจง่าย
ใช่ซื้อดื่มได้บ่อยซื้อง่าย
อ่า ซื้อซ้ำได้
ใช่ค่ะ
วัน
ค่ะซึ่งตรงนี้เพิ่งถือว่ามันเป็นจุดแข็งมากๆในการทำธุรกิจนะคะเพราะว่าตัวน้องไม้เองเนี่ยสามารถที่จะช่วยกระจายข่าวประชาสัมพันธ์หรือว่าโปรโมทได้ในทุกช่องทางนะคะแล้วก็ทำได้อย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ
ครับ อ่า ไม้แข็งไหมเอ้ยไม้เป็นจุดแข็งไหม เป็นจุดแข็ง เป็นจุดแข็ง โอ้ดีเนอะสบายเลยเนอะ เหมือนเราได้กำไรอ่ะคือเราไม่ต้องไปจ้างว่ะ อุ้ยคุณ น่ากลัวมากเนี่ย คือเราได้พรีเซนเตอร์ด้วยในตัวแล้วก็เป็นเจ้าของด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงว่า ไม้มันจะไม่ตั้งใจทำ
ใช่ค่ะแล้วก็น้องไม้เขาก็แบบเท่าที่ผ่านมาก็พิสูจน์ให้เห็นน้องๆเนี่ยค่ะพิสูจน์ให้เราเห็นว่า
อ๋อ ครับ อ่า
น้องๆมีความตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นจริงๆที่จะทำค่ะคือรักมันจริง
อ่า ถ้าเป็นผู้ที่ต้องการอยากจะมีความมั่นใจเกี่ยวเรื่องของแฟรนไชส์อีกหนึ่งท่านวันนี้รับหน้าที่เป็นผู้ประชาสัมพันธ์ด้วยแล้วก็ของแบรนด์ positioning ด้วยมองเรื่องของแฟรนไชส์เป็นยังไงครับคุณปูครับ
คือจริงๆต้องบอกว่าเวลาเราจะทำอะไรค่ะพี่ตีเราก็ต้องนึกถึงคนที่มาซื้อ
จ้ะ อืม
การเป็นแฟรนไชส์จากเราอะค่ะอันดับแรกเลยคือเราคำนึงเกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพของสินค้า
ครับ จ้ะ
จริงๆจะบอกว่าก่อนหน้านี้เรามี
คือต้องมั่นใจ
partner นะคะ
ครับ
ที่เราขอไม่เอ่ยถึงแต่ว่าคือแนวทางของเขาอะเขาไม่ได้ไปในแนวทางเดียวกับเราอย่างเงี้ยค่ะคือบางทีเขารู้สึกว่าเฮ้ยชานมไข่มุกอะไม่ต้องทำดีมากหรอกขายขายไปเถอะขายเน้นเน้น volume อะไรอย่างเงี้ย
คือจะเอามาจิ้นอย่างเดียว
สำหรับหนูหนูมองว่าเฮ้ยไม่ได้ เราต้องกินกินได้ทุกวันจริงแต่ต้องกินในสิ่งที่มันดีต่อสุขภาพเราด้วยอ่ะ
เออ
ในขณะที่คนขายเขาต้องมั่นใจในสินค้าที่เขาขายออกไปว่าเฮ้ยฉันขายของที่ดีแม้กระทั่งหนูหรือไม้หรือพี่พึ่งเองที่เวลาไป
อืม
present อ่ะบางทีถ้าเราถือของที่รู้สึกว่ามีโอกาสที่แบบทำให้อายุท่านสั้นลงอ่ะ
เออ
เราก็ไม่อยากให้กินนึกออกใช่ไหมคะเราอยากจะภูมิใจในสิ่งที่เราเราทำไปจริงๆเราก็รู้สึกว่าไม่ได้ถ้างั้นเชิญคุณออกไปค่ะคุณไม่ได้ไปต่อกับเรา
เชิญประตูอยู่ตรงนู้นมันเป็นจริยธรรมของการทำธุรกิจ
ใช่ ค่ะ คือเรา คือเขาไม่ได้คิดว่าจะต้องแย่แต่แค่ไม่ดีที่สุดแต่สำหรับเราสำหรับ Bong Cha เราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดในสินค้าของเราอันนี้คืออันดับแรกที่เรานึกถึงแฟรนไชส์ซี่ค่ะอันดับที่สองคือการลงทุนต้องไม่มากอย่างที่เรารู้กันว่ายุคสมัยนี้มันถ้าลงทุนมากคือเราไม่ได้ช่วยเหลือเขาจริงๆ
ครับ ช่วงนี้ขยับยากขยับยากจริง
ใช่ค่ะการลงทุนคือแฟรนไชส์ซี่ของเราราคาน่ารักมากค่ะพี่ตีถ้าเช็คจากแฟรนไชส์ซี่อื่นได้คือแฟรนไชส์เราน่ารักจริงๆถามสิคะเท่าไหร่คะจะได้ขายค่ะ
ครับ เอาคร่าวๆคร่าวๆรู้สึกมีโปรโมชั่นเนี่ย
ค่ะก็จริงๆอ่ะต้นคือตอนนี้เราคิดราคาอยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทค่ะแต่ว่าโปรโมชั่นในเดือนนี้ค่ะเรามีของที่ใช้ในร้านเนี่ยห้าหมื่นบาทเฉพาะในเดือนนี้เท่านั้นค่ะ
ครับ แถมให้ด้วย
ใช่แถมให้ค่ะ
โอ้ยห้าหมื่นแถม เฮ้ยเยอะนะเนี่ย นี่คือการเยอะนะเนี่ย
คือต้อง
นี่คือการเริ่มต้นเลย
คือต้อง คือเพราะว่าเราทำแบรนด์ ขึ้นมาเองค่ะเราจะสามารถคือเราไม่มีต้นทุนอะไรเลยแต่อย่างบางคนที่เขาไปดึงแฟรนไชส์จากต่างประเทศมาขายในไทยเขาก็จะมีต้นทุนของเขาซึ่งมันก็จะแบบสี่แสนอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าสงสารเขาถ้าเขาซื้อไป
มีลิขสิทธิ์ เออเออ
แล้วเขา ไม่สามารถทำกำไรได้จริงๆขนาดนั้นแล้วก็รู้สึกว่าเออหนูว่ามันเป็นราคาที่น่ารักอันนี้คือข้อที่สองที่เราคิดว่า
ครับ
มัน work มากสำหรับแฟรนไชส์ Bong Cha ค่ะอันดับที่สามก็คือเรื่องของเมื่อกี้คือเราลงทุนไม่มากข้อสามกำไรดีโชคดีของเรามากๆที่ด้วยความที่พี่ๆ
จ้ะ
partner ท่านอื่นๆค่ะก็มี connection ค่อนข้างเยอะค่ะเราก็เลยมีโอกาสได้ไปถามพี่ๆ
ครับ จ้ะ
partner คนอื่นว่ามี connection อะไรที่จะให้เราซื้อวัตถุดิบได้ในราคาที่ หนึ่งดีสองคือราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาด
อ๋อคือเราเราไปหาต้นทุนที่มันต่ำกว่าปกติมาด้วย
ซึ่งคุณภาพคือดีนะคะดีมากๆส่งออกทั่วโลกอย่างที่แจ้งไปแล้วแต่ราคาต่ำกว่าท้องตลาดนั่นหมายความว่าตัวของแฟรนไชส์ซีที่ซื้อไปจะได้ของในราคาที่ได้กำไรที่มากกว่า
อ่า เออเออเข้าใจได้เลยคือแทนที่คุณจะซื้อห้าบาทอ่ะในราคาสมมติราคา
ทั่วไป
มูลค่าของมันคือสิบบาทคุณซื้อห้าบาทแต่อันนี้คุณซื้อได้สามบาทหรือสองบาท
ใช่ ซึ่งเราก็เลือกที่จะไม่ได้เอากำไรมากขึ้นเราเลือกที่จะให้กำไรตรงนั้นเป็นของแฟรนไชส์ซี
เออ
นี่คือที่หนูคิดว่ามันเป็นจุดแข็งขององค์กรเรานะคะอันดับที่สามคือคืนทุนเร็วอย่างที่เราบอกว่าพอกำไรมันเยอะมันก็คืนทุนเร็วอันดับต่อมาก็คือเรื่องของเอ่อเราซีเรียสเรื่องกับ ใช่ไหม
ไม่รู้ อย่าหันทั้งที่
เราคำนึงเรื่องของพื้นที่ค่ะที่เราจะกำหนดระยะห่างที่
จ้ะ อ๋อเออใช่
อันนี้คือมันเป็นสิ่งที่เราถูกถามมาตลอดว่าเฮ้ยถ้าหนูเปิดอะแล้วมีคนมาเปิดใกล้ๆทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออันนี้เราคำนึงมากๆที่ที่เราจะเว้นระยะห่างที่ที่เรียกได้ว่าเขาขายแบบไม่แย่งลูกค้ากันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันจะมีเลนส์ของมันอยู่ซึ่งไม่ต้องห่วงใครที่อยากจะเริ่มต้นผมเชื่อเลยอ่ะการจะเอาเงินลงไปอ่ะไม่ว่าจะเท่าไหร่ก็ตามจำไว้เลยนะครับ
ค่ะ
ห้าพันหมื่นหนึ่งแสนหนึ่งสองแสนทุกเม็ดเงินของคุณผมเชื่อว่าคุณหาไม่ยากอ่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วการลงไปแล้วมันจะโตอ่ะ หรือมันจะตายอ่ะมัน มันพิสูจน์ยากมากในการเริ่มต้นแต่ว่าอันนี้คือความมั่นใจที่จะมอบให้
ใช่ค่ะรวมถึงสุดท้ายเลยก็คือตัวไม้เองที่
ครับ
อย่างที่เราบอกว่าคือถ้าดูกันจริงๆชานมทั่วๆไป เขาไม่ได้มีตัวตัวพรีเซนเตอร์ที่ที่มาอยู่หน้าร้าน
เป็นเจ้าของ
ใช่ค่ะคือนอกจากเป็นเจ้าของก็คือเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยคือออกตัวเองด้วยซึ่งตรงเนี้ยหนูคิดว่ามันเป็นจุดแข็งในการทำการตลาดหรือการประชาสัมพันธ์อย่างเช่นเวลาเรามีสาขาเปิดใหม่อะค่ะตัวไม้เองหรือตัวปุ๊กลุกเองก็จะประชาประชาสัมพันธ์ว่าเฮ้ยมีสาขาใหม่เปิดที่นี่นะมันก็ง่ายกับผู้บริโภคที่อ๋อสาขาใหม่เปิดรัชดาเหรอโอเคถ้างั้นสั่ง
ครับ อ่า อ่า
delivery จากตรงนี้ใกล้บ้านมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะซึ่งซึ่งตรงนี้คิดว่าเป็นจุดแข็งของของการตลาดขององค์กรเราค่ะที่ที่มีตัว
เออ ผมถามเผื่อเออเอา
ผมไปแน่นอนครับ
มีโอกาสไหม ไอ้ย่า
อ่
ถ้ามีโอกาสคือเราต้องไปโปรโมทด้วย
ใช่ใช่ครับคือจริงๆเรามีความตั้งใจอยู่แล้วว่าเราจะจัดกิจกรรมอยู่เรื่อยๆในการไปเยี่ยมผู้ประกอบการครับผม
อ๋อ
เพื่อกระตุ้นการขายด้วย
คือจริงๆแล้วเราก็ทำให้ตัวให้เราเป็นประโยชน์มากขึ้นนั่นเองเพราะว่าในฐานะเราก็ไม่ใช่แค่พรีเซนเตอร์
ถูกต้องครับ ถูกต้องเราเป็นหุ้นส่วนด้วยเราเป็นเจ้าของด้วย
เป็นเจ้าของด้วย
ครับ
ก็คือเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์นั่นเอง นี่คือเรื่องราวของของการกระจายกลยุทธ์ต่าง
พอดีเลยค่ะ ก็คือ kiosk ของเราจะมีทั้งหมด สี่ ไซส์ค่ะซึ่ง
อายา
สี่ไซส์จะเป็น สี่ ไซส์คือ เอ็กซ์ เอส S M L ซึ่งก็คือจะเข้าได้กับทุกพื้นที่ เช่นถ้าสมมติคุณมีพื้นที่แค่เมตรห้าสิบแล้วก็มีสามารถเอาเข้าไปได้เลยอะค่ะ ซึ่งสมมติว่าใครบางคนที่อาจจะอยากเปิดแบบคาเฟ่เหมือนเช่นที่นี่ที่แรกอะค่ะ
ไทยใหญ่เลย
ก็สามารถเปิดได้ เช่นอย่างของเราเราก็มีสาขาที่เชียงใหม่ที่กำลังจะเตรียมพื้นที่ที่จะเป็นคาเฟ่แล้วค่ะ แล้วก็เรารวบคำถามคำตอบเลยแล้วกันเนาะ คืออย่างที่หลายๆคนทราบค่ะ คือเราเซ็นสัญญาทั้งหมดอะค่ะ คือสิบกว่าสาขาแล้วตอนนี้ค่ะ แล้วก็เป้าหมายในสิ้นปีนี้เราวางแผนที่ สามสิบ สาขาค่ะ ซึ่งซึ่งตอนนี้ก็เป็นไปได้แน่นอน
อืม
เพราะว่าเรามีคุยคุยก่อนหน้านี้ไว้บ้างแล้วอะ
สิบสาขานี่เปิดมากี่เดือน
เดือนเดียวค่ะ เดือนเดียว
เดือนเดียวเหรอ
ค่ะ
สิบสาขาแล้วเหรอแล้วเป้าหมายคุณคุณคือ
สามสิบขั้นต่ำนะคะ สามสิบขั้นต่ำ
ภายใน
ปีนี้
ภายในสิ้นปีนี้ค่ะ
ว้ายไปแล้วเกิน หนึ่งส่วนสามแล้วอะผมว่าไม่ยากหรอก
ซึ่งก็อาจจะมีแนวโน้มไปที่กัมพูชาด้วย เพราะว่าตอนนี้คือที่กัมพูชาก็ติดต่อมาว่าอยากได้ Bong Cha ไปที่ที่กัมพูชา
เอางี้นะเริ่มต้นเดือนเดียวนะและสิ้นแม้ว่าสำหรับเดือนนี้มีโปรโมชั่นให้เท่านั้น นะครับแล้วมาดูว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปคราวนี้รู้เรื่องการขยายและรู้เรื่องของกลยุทธ์และ อันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อใจอย่างหนึ่ง ผมเชื่อว่าต้องมีคำถามแน่ๆการที่ดารา มาทำ อาชีพอื่นที่ไม่ใช่ดาราที่ตัวเองไม่ได้ถนัดจริงจังแค่ไหน มาโปรโมทหรือเปล่า เดี๋ยวเสร็จปุ๊บเอาตังค์มาก่อนตังค์เสร็จปุ๊บเลิกแล้วไงทำไงจริงจังแค่ไหนนี่คือต้องถามไม้เต็มๆเลย ว่า แนวทางจะเป็นยังไงสร้างความมั่นใจให้กับแฟรนไชส์ซี่ได้ยังไงบ้าง
ต้องบอกว่าผมมาทำธุรกิจนี้นะครับมันเริ่มจากความชอบก่อน
ครับ
แล้วผมเต็มที่มากลงทั้งทุนนะฮะลงทั้งทอง นะครับทำมันเต็มที่เลยอยู่ในทุกขั้นตอนตั้งแต่เลือกวัตถุดิบคุณภาพชาทุกๆอย่างนะครับอย่างที่แฟนคลับผมทุกคนจะรู้ว่าเวลาผมเป็นคนทำอะไรเนี่ยผมค่อนข้างเต็มที่กับมัน
อืม ครับ
คือเราทำอะไรเราก็อยากให้มันประสบความสำเร็จอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นแฟรนไชส์ที่ตัดสินใจมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราก็มั่นใจได้นะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะฮะแล้วก็สำหรับคนที่อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง นะครับติดต่อเข้ามาคุยกันได้นะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันครับ
อืมเอาล่ะนี่คือความมั่นใจที่เกิดเดี๋ยวทิ้งท้ายอีกสองท่าน เกี่ยวกับเรื่องของพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็
ใจแล้วก็มุ่งมั่นนะคะ แล้วเราเชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยทั้งสามท่านแล้วก็รวมถึงท่านอื่นๆอันนี้ถือว่าเป็นตัวแทนด้วยนะคะใช่ค่ะ
ครับเป็นตัวแทนมา
จะเป็นจิ๊กซอว์ที่ต่อกันลงตัวมากๆ แล้วก็สามารถที่จะนำพา Bong Cha ค่ะ ให้เติบโตไปในอนาคตอย่างมั่นคงค่ะ
อืมอ่ะน้องปุ๊กจ๋าในฐานะประชาสัมพันธ์เรา <laughs> ทำงานหนักแน่ๆ
ก็
สร้างความมั่นใจหน่อย
ก็จริงๆก็อยากให้ใครหลายๆคนที่คือจริงๆเราสิ่งที่เราเล็งเห็นมากที่สุดตอนนี้ค่ะที่เราไม่ยอมขึ้นราคาถึงแม้ว่าจะสิบสาขาแล้วเราคำนึงถึงคนไทยในตอนนี้ที่อย่างที่เราทราบกันว่าหลายๆคนก็ประสบปัญหาแบบถูก retire ออกจากงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราอยากมีอาชีพเป็นของตัวเองแล้วไม่ต้องลงทุนเยอะรวมถึงใครที่ไม่มีความรู้เราก็มีการ training ที่นี่ตัวต่อตัวด้วยมีการช่วยเหลือจากจากองค์กรเราอย่างเต็มที่อะค่ะคือเราอยากเราอยากให้เขามีอาชีพโดยที่ไม่จำเป็นต้องลงทุนเยอะแล้วก็หนูหนูมั่นใจว่ามันคืนทุนได้เร็ว
ครับ นี่คือความตอกย้ำความมั่นใจทั้งสามท่านขอเสียงปรบมือทั้งสามท่านด้วยนะครับแต่วันนี้มีเซอร์ไพรส์พิเศษบอกว่าสิบ